สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปปักสมอกันที่ Route สามศูนย์หกศูนย์ ปากช่องวังน้ำเขียวนะครับ ในวันที่พายุเข้านะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับเจตาน
เราไปปักสมอที่วังน้ำเขียวนะคะ
ตอนตอนนี้อืม
มีใครสนใจ ไปด้วยกันไหมคะ
อ่าแล้วตอนตอนนี้เราเราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
แวะเติมพลังก่อน ปั๊มปตทเขาหินซ้อน
อืมไปะครับ เดินทางครับ อันนี้เริ่มเข้าวังน้ำเขียว เริ่มเริ่มจะไปเข้าวังน้ำเขียวมาถึงทับลาน ทางเข้าทับลานฝนเริ่มตก
ฝนตกบ่อย
น้องโนรุเริ่มมาใช่ไหมโนรุ
ๆใช่แล้ว
มืดมาเลย
เราเดินทางเส้น สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีวังน้ำเขียวนะครับ เราก็วิ่ง ตรงเส้นนี้นะครับ ครับ เราก็มาถึงนะครับ บรรยากาศดีนะครับ วิวเนินเขานะครับ ก็อัตราค่าบริการนะครับ ก็มีค่าน้ำแข็งนะครับ ยี่สิบบาท ตักฟรีตลอดนะครับ แล้วก็ มีค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่นะครับ สองร้อย นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีปลั๊กไฟให้นะครับ มีห้องน้ำชายหญิงแยก มีอ่างล้างจานนะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ ครับ ก็มีดอกไม้ให้ชมนะครับ
นี่เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ปลั๊กไฟ อยู่ตรงทางเข้าครับ เปิดไฟกันนะครับ ห้องอาบน้ำนะครับ แยกห้องแห้งนะครับ ในห้องแห้งไว้วางของเนาะ ไว้แต่งตัว แยกเป็นห้องเปียกนะครับ นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอเคครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำมีสามห้อง นะครับ โทษทีครับ ห้องอาบน้ำมีสองห้องนะครับ สำหรับห้องน้ำชายนะ มีโถฉี่ ครับ แล้วก็มี ห้องน้ำอีกสามห้องนะครับ อันนี้สำหรับห้องน้ำชายนะครับ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ ห้องน้ำนะครับ สวยงามครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำหญิง นะครับ
บรรยากาศโดยรวมจะเป็นวิวเขานะครับ แต่วันที่เรามาก็ ฝนปล่อยทั้งวันนะครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
กำลังจะเตรียมที่นอน
อืม อันนี้ที่ที่นอนเป็นรุ่นไหนครับเนี่ย เป่าลมอัตโนมัติ
เป่าลมอัตโนมัติ
ไม่ต้องง้อไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อืม นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบ ก็จะเป็นวิวเขา
มีฝนปรอย
ตอนนี้ฝนปล่อยๆครับ ฝนเริ่มซาแล้วแหละ เป็นบรรยากาศโดยรอบ ครับ ตอนนี้เราก็เตรียมที่นอนเสร็จแล้ว
อืม
ครับสิ่งสำคัญที่เราจะมากางเต็นท์กันหน้าฝนนะครับ ก็คือไฟชีตนะครับ แล้วก็สมอบกนะครับ ก็เน้นเป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เสานะครับ เน้นให้แข็งแรงครับ เชือกความแข็งแรงนะครับ แล้วก็จุดที่เราจะกางเต็นท์นะครับ เน้นให้ ไม่ให้น้ำขังนะครับ ไม่ให้เป็นจุดรับน้ำนะครับ ให้ถ่ายเทน้ำได้สะดวกนะครับ แล้วก็ ไฟชีตนะครับ ก็แนะนำให้กางคลุมเต็นท์นะครับ เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าเราจะเก็บเต็นท์ได้ตอนไหน แต่ถ้าเราคุมนะครับ เราจะสามารถเก็บตอนไหนก็ได้นะครับ ก็จะเปียกแค่เฉพาะไฟชีตนะครับ ก็สำหรับ เย็นนี้ก็น่าจะ ครับขอตัวเข้านอนก่อนนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ ครับก็สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับณเช้านี้ฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่องนะครับ จากเมื่อวานนะครับ แต่เราได้เตรียมความพร้อมมาแล้วครับ ก็หลับสบายครับ อากาศเย็นสบายครับผม
นี่ยังมีคนยังนอนไม่ตื่นครับ หลับสบายจนนอนไม่ไม่ตื่นครับ เจตานตื่นได้แล้ว โอ้หลับสบาย จนไม่อยากตื่น เออ หลับสบายเหมือนนอนอยู่ที่บ้านครับ กับบรรยากาศฝนลินลิน
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของเช้านี้นะครับ ก็ จะ เริ่มมีหมอกบ้างนะครับ แต่อันนี้ยังยังเช้าอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว ครับจะพาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของหลังจากที่เรามาปักสมอที่นี่คืนนึงแล้ว ก็คือช่วงเรามาเย็นเลยไม่ได้เดินชมโดยรอบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ทิวเขานะครับ เป็นทิวเขามีหมอกนะครับ หมอกที่ก็เพราะว่าเนื่องจากฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจจะเห็นหมอกได้ไม่ไม่ชัดนะครับ มันฟุ้งไปไปหน่อย ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับ สวยงามครับผม แล้วก็จัดเตรียมอาหารเช้านะครับ เตรียม กินอาหารเช้านะครับ กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว เราก็จะเก็บเต็นท์นะครับ พอ เราก็จะเก็บเต็นท์แล้วก็ จะเดินทางต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงที่เรา กำลังจะเก็บเต็นท์นะครับ ก็ฝนยังคงตกอยู่นะครับ ครับก็จะมีแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับคนที่กางเต็นท์นะครับ เปียกฝนหรือเจอความชื้นนะครับ แนะนำก่อนเก็บนะครับ ขอให้ผึ่งให้แห้งก่อนนะครับ ก็กลับไปผึ่งที่บ้านก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงดอกไม้นะครับ โดยรอบนะครับที่ เขาได้ปลูกไว้นะครับ ให้เราได้เข้ามาชม อันนี้ ก็พามามาชมก่อนกลับนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศสวยงามครับ ประมาณนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ